สวัสดีครับ วันนี้มาเก็บเห็ดฟางครับ นี่ครับ เห็ดฟาง เห็ดฟางในกระสอบปุ๋ย ดูครับ ถุงปุ๋ยก็สามารถเอามาเพาะเห็ดฟางได้นะครับ บ้านใครไม่มีบ่อปูน ไม่มีที่จะเพาะเนี่ย ถุงปุ๋ยใช้ได้ครับ หลังจากที่เราไปซื้อปุ๋ยมากระสอบปุ๋ยว่างๆเนี่ย เราเอามายัดฟางเข้าไป แล้วก็เอาเชื้อเห็ดมาโรย แล้วก็มีปุ๋ยคอกเนี่ยครับ สามารถที่จะปลูกเห็ดได้ครับ เราก็มีเห็ดกินครับ นี่ในถุงปุ๋ยก็ออกครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ก็ดอกสวยๆงามๆเหมือนกันครับ วัสดุอุปกรณ์หาได้ตามบ้านเราเลยครับ ที่เราไม่ใช้เป็นพวกกะละมังแตกหรือว่าตะกร้าหรืออะไรก็ได้ครับ ล้อยางรถเก่าอะไรก็หามาทำได้เหมือนกันครับ แม้กระทั่งในกระสอบปุ๋ยก็ออกครับ นี่นะครับ ทำง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยาก เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บนะครับ เก็บเพื่อที่จะไปทำกับข้าวนะครับ นี่นะครับ เห็ดของเรา นี่เลย ไม่ต้องไปตลาด ไม่ต้องไปซื้อเขาครับ ดูครับ ดอกใหญ่ดอกโตมากเลยครับ ประมาณไข่ไก่นะครับนี่ เห็ดฟางดอกสวยๆเลย ถ้าท่านใดสนใจยังไงก็เข้าไปดูในคลิปนะครับ ช่องบ่าวเป๊กเกษตรแบ่งปัน มีวิธีการทำให้เรียบร้อยครับ ทำตามได้ รับรองออกแน่นอนครับผม สวัสดีครับ